สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมือนี้เป็นมือเปิดโตรายการบอกเลยว่ารายการยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำนั่นก็คือหมอลำไอดอลนะครับบ่ว่าสิเป็นศิลปิน นะครับจากวงใหญ่สี่วง ระเบียบวาทศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำใจเกินร้อยนะครับปฐมนี่โอ้มีแต่เด็ดๆมือนี้เปิดโตอย่างเป็นทางการสิหยิบบรรยากาศการเปิดโตของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับในรายการนี้มาให้แฟนคลับได้เบิ่ง นะครับในช่วงของการโชว์การเปิดโตพี่น้องไปเบิ่งนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีนำไป กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม
ผูกแขนส่งเธอยินดีน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจสำได้
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำ น้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลุ่ม
ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
โดยสาวน้อยนะครับเพชรบ้านแพงนี่มี เบิ้ลปทุมราชนะครับเป็นศิลปินที่มาประกบมาเป็นอยู่ในทีมเดียวกันกับมีบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วกับเบิ้ลปทุมราชพี่น้องคอยติดตาม นะครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลนี่สิสรรหานะครับสิเฟ้นหา ศิลปินหน้าใหม่ประดับวงการหมอลำพี่น้องรอติดตามนะครับ ออกอากาศในเดือนหน้านะครับ ออกอากาศในเดือนหน้า ออกอากาศวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์โอ้สุดยอดสุดยอดเอานะครับ และนี่คือบรรยากาศที่หยิบมาฝากในการเปิดตัวร่วมรายการของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
พี่โจยอมไหมเนี่ย
คือผมนะครับได้รับสายโทรศัพท์จาก Workpoint กับเฮียหน่อยประสานไปตั้งแต่ตอนแรกนะ ว่าสาวน้อยแพงก็คืออีกหนึ่งคณะนะที่จะมาร่วมรายการนี้ ผมก็เลยครับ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 มาไหม ผมก็ตอบมาเลย
ครับ
ถ้าผมรู้ว่าผมไม่ได้แชมป์ผมไม่มาครับ
นี่ อุ๋งอิงว่าไงลูก
ต้องแชมป์เท่านั้นครับ
นี่พ่อโจบอกแล้วว่า ถ้าไม่ได้คิดว่าไม่ได้ถ้าตัวเองไม่ได้แชมป์ไม่คิดจะมาอยู่แล้ว แต่นี่มั่นใจว่าได้แชมป์เลยมา บอกเข้าไปลูกเป็นอย่างนั้นไหม
จ้า
เอออุ๋งอิงเอ้ย
ขอยาวกว่านี้นิดนึงลูก
พี่ทีมงานเขาซื้อถ่านมาแพงลูกเอ้ย
ขออนุญาตไขลานลูกสาวนิดนึง
เออให้ให้ถ่านไวเลสมันลดหน่อย
อ่ะ
บ่แม่นหยังจ้ะพ่อโจเพิ่นเว้าไปแล้วก็เลยตามพ่อเลยจ้ะ
เออสักสักนิดนึงบัฟหน่อยอ่ะ
เรามีอะไรดีลูกโชว์ไป
มีดีเบิดซุอย่างจ้ะ
<laughs> เออนี่อะไรนี่อะไร เออใช้ไม้ด้วย
เห็นด้วยครับ
ไหนบอกหน่อยดิว่าอีกสามทีมที่เหลือทำไมเขาต้องแพ้เรา
คือบอกตรงผมก็ทำอีกรายการหนึ่งแต่วันนี้ที่ผมมาที่นี่หลังจากที่ Workpoint ส่งไปรษณีย์ไปหาผมเนี่ย ส่งจดหมายไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
เขาส่งเขาแค่ส่งไลน์ส่งอะไรก็ได้มั้ง
ผมบอกเลยว่าผมเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของบอสโจมากเพราะขนาดเขาไปขี้เขายังไลฟ์สดตลอดเวลา
<laughs>
โซเชียลเป็นอันดับหนึ่ง
เราใช้
ใช้โซ
เราเอาความ
อ่า
เชียล
สดมาบดเก๋า
เออ
เออพอดาบสองอาจจะอยู่นานก็จริงอ่ะแต่มันอาจจะถึงรุ่นเรารุ่นใหม่แล้วอ่า